สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับ เราคุยกับทุกสีเสื้อ วันนี้ขอเว้นเรื่องการเมืองมาคุยเรื่องเกี่ยวกับบุฟเฟ่สุกี้กันดีกว่านะครับ เพราะว่าตีน้อยกับ เอ็ม เค ตอนนี้กำลังฟัดกันเต็มที่เลย แล้วก็ที่สำคัญคือ เอ็ม เค สุกี้เนี่ยออกแบรนด์ใหม่ เขาเรียกว่า Fighting Brand นะครับ คือโบนัสสุกี้ราคาเดียวกัน สองเจ็ดเก้า เอ่อ รวมทุกอย่างนะครับ แล้วก็มี หกสิบ เมนูด้วยกันออกมาเรียกว่าออกมาชนกับตีน้อยเต็มที่ แล้วก็ชนกับลัคกี้สุกี้ด้วยนะครับ วันนี้ขอคุยกับอินฟูท่านหนึ่งที่หลายคนรู้จักกันในโลกออนไลน์นะครับ ที่สำคัญคือว่าอินฟูท่านนี้ท่านทำเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจร้านอาหารด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าน่าจะให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสงครามครั้งนี้ของสุกี้เจ้าดังนะครับ ขอต้อนรับคุณติ๊กสิริทัศน์นะครับ สวัสดีครับคุณติ๊กครับ
ครับสวัสดีครับพี่นุครับสวัสดีครับ
ครับ คุณติ๊กสงครามระหว่าง เอ็ม เค มาในนามโบนัสสุกี้กับ เอ่อ สุกี้ตีน้อยเนี่ย เอาก่อนมาถามนี้ก่อน เขาชนกันขนาดนี้เนี่ย ไอ้สุกี้เจ้าเล็กๆที่อยู่ตามซอกตามซอยตามถนนหนทางเนี่ย มันควรจะต้องทำยังไงฮะ คุณติ๊ก
อ่าในมุมผมเนาะในมุมผมเนี่ยตอนเนี้ยช้างชนช้างกันอยู่
อืมครับ
เออในเมื่อช้างชนช้างแล้วมันเกิด ไม่ว่ามันจะเกิดสงครามหนักหน่วงแค่ไหนอ่ะมันมีเรื่องดีเกิดขึ้นมาเสมอแหละครับพี่ เราต้องแยกก่อนครับพี่ว่า
คือ
กลุ่มลูกค้าของเราอ่ะเป็นใครพี่นุ
อืม
อ่าเอางี้เราต้องเข้าใจบริบทก่อนว่า ของที่เราขายอ่ะใครแม่งคือ คู่แข่งของเราบ้าง
อืมอืม
เคยมีคนพูดกับผมว่า ฉันขายก๋วยเตี๋ยว เธอขายตามสั่งขายคนละแบบ ไม่ใช่คู่แข่งกัน ความจริงไม่ใช่นะครับ ก๋วยเตี๋ยวกับอาหารตามสั่งคือคู่แข่งกัน
อ๋อเหรอ เฮ้ย จริงอ่ะ ยังไงอ่ะแข่งกันยังไง
จริงครับ
แข่งกันยังไง
มันเป็นอาหารจานเดียวเหมือนกันครับพี่
อ๋อ
นึกออกอย่างพี่มันเป็นอาหารจานเดียวเหมือนกันครับพี่อาสุมันก็มีสองทางเลือกมึงจะกินกะเพราหรือมึงจะกินก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ
มันคืออาหารจานเดียวเหมือนกันแปลว่าสองอันนี้คือคู่แข่งกันครับพี่ ไม่ใช่ว่าฉันขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อผมขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อพี่นุขายก๋วยเตี๋ยวหมู เราสองคนเราสองคนเนี่ยเป็นเป็นเป็นคู่แข่งกันในทางความคิดพี่ แต่ในความเป็นจริงก๋วยเตี๋ยว
เออเออ
ตามสั่งราดหน้าผัดไทยแม่งคือคู่แข่งกันหมดเลยครับพี่อันนี้เราต้องเข้าใจเรื่องนี้ก่อนนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูเรื่องทีนี้เราก็จะมาดูเรื่องใครบ้างที่มันเป็นคู่แข่งกันระหว่างสุกี้มันไม่ได้มีแค่สุกี้นะครับพี่
เออใช่ใช่ใช่
มันมีจิ้มจุ่ม มันมีอ่าอ่าสุกี้
หมูกระทะด้วยสิ
หมูกระทะด้วย
<chuckles> เออ
เออดังนั้นเราต้องเข้าใจเรื่องนี้ก่อนครับพี่ว่าใครอะมันเป็นคู่แข่งที่แท้จริงของเรา นี่คือคู่แข่งที่แท้จริงก่อนเลยครับพี่ ผมจะให้ความรู้กับผู้คนอยู่บ่อยๆ แล้วก็ผมจะเขียนบทความอยู่บ่อยๆ ว่าทำอะไรทำที่ไหน ใครทำลูกค้าเราเป็นใครอ่า
อือ ๆ
ผมจะบอกพี่นุว่าณวันนี้ผมอยู่โคราชนะครับพี่
เออ ๆ ๆ
สุกี้ตีน้อยกับ เอ็ม เค สุกี้ฟัดกันหัวฟัดหัวเหวี่ยงฟัดกันชิบหายไปป่วงเลยนะครับพี่
เออ
พี่นุเชื่อไหมครับว่าร้านจิ้มจุ่มข้างทางเนี่ย
แล้ว
คนเต็มทุกวันครับ
เฮ้ย จริงอะ
ครับร้านร้านจิ้มจุ่มร้อยยี่สิบเก้าร้อยสามเก้าคนก็ยังเต็มกันอยู่เพราะลูกค้าใครลูกค้ามันพี่นึกออกยังทีนี้
ทำไมอะ? เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวพี่ถามแบบคนโง่ ๆ ถามนะ เป็นเพราะว่าตี๋น้อยเนี่ยกับคนอื่นเนี่ยมันประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบหก บาท แต่ว่าหมูกระทะพวกนี้มันแค่
ครับ
ร้อย กว่าบาท เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะกับแบบส่วนคนที่รายได้น้อยนิดหนึ่งก็จะกินหมูกระทะ
ครับ
เพราะมันแค่ ร้อย กว่าบาทเองหรือเปล่า?
อ่าในเมื่อพี่นุในเมื่อพี่นุอ่าตั้งคำถามแบบนี้ผมตั้งผมจะตอบคำถามให้เข้าใจง่ายๆนะพี่
เออ ๆ ๆ
สมมุติว่าซุกี้ตีน้อยเป็นพี่เบิร์ดธงชัยอ่า
อา
เอ็ม เค ซุกี้อาจจะเป็นใครดีล่ะเป็นไมโครเป็นพี่หนุ่ยอำพลลำพูนมันคนละเวกันพี่มันแฟนคลับใครแฟนคลับมันพี่คือพูดง่ายๆสมมุตินะอันนี้สมมุตินะเราทำร้านจิ้มจุ่มข้างทางเนาะก็อาจจะเป็นสไตล์ลูกทุ่งเอ่อสไตล์ไมค์ภิรมย์พร
อืม อา
คนที่อยู่สไตล์ไมค์ภิรมย์พรเขาจะไม่ไปนั่งดูคอนเสิร์ตแบบแบบ
ๆๆ
Impact Marina หรอกพี่นึกออกไหมอ่าเพราะฉะนั้นผมกำลังจะบอกว่าลูกค้าใครลูกค้ามันเวใครเวมันตอนเนี้ยผมแค่จะพยายามจะสื่อกับพี่นุว่าซุกี้ตีน้อยกับ
อืม
เอ็ม เค ซัดกันเนี่ยเขาซัดในเวเดียวกันพี่เพราะฉะนั้นพี่ไม่ต้องไปกังวลเลยครับว่ารากหญ้าเขาอยู่ยังไงเขาอยู่ได้พี่
อ๋อ จะหมายถึงว่า
อ่า
หมูกระทะ จิ้มจุ่มเนี่ยเขาอยู่ได้ ไม่เป็นไร แต่ทีนี้พี่กำลังจะถามว่า คนที่เป็น อ ชาบูเหมือนกัน พวก เอ่อ ร้านแบบว่าชาบู อย่างเช่น สุกี้ดารา หรืออะไรอย่างเงี้ย เขาจะอยู่กันในเมื่อเขาขายราคา
ครับ ครับ
สองร้อยเจ็ดสิบหก เท่ากับ เอ่อ เท่ากับตี๋น้อยกับเท่ากับโบนัสสุกี้อะ ที่ เอ็ม เค เขาจะทำ Fighting Brand เนี่ยมาแบรนด์ใหม่เนี่ยราคา
ครับ ครับ
สองร้อยเจ็ดสิบหก เขาจะทำไงถ้าเขาเปิดชาบู
ครับ
สองเจ็ดหก เท่ากันอะฮะ ที่เขาไม่ใช่เป็นแบบหมูกระทะ
อ๋อ ผมเข้าใจคำถามพี่ชัดเจนมากขึ้นแล้วครับก็ก็ก็พูดง่ายๆว่าสุกี้ตีน้อยกับ
อือๆ อืม
เอ็ม เค เนี่ยเป็นเหมือนเป็นเหมือนคนสองกลุ่มในเวทีคอนเสิร์ตที่แม่งซัดกันเองพี่แม่งซัดกันเองมันก็มีโอกาสครับพี่ที่คนที่อยู่ในในในเวทีคอนเสิร์ตนั้นจะโดนลูกหลง
อืม อืม
อ่านึกออกไหมพี่ก็คืออ่ะพี่พี่นุบอกว่าอ้าวแล้วไอ้พวกที่เปิดหมาล่าเปิดชาบูสายพานนั่นนี่นู่นอ่ะเขาจะอยู่กันยังไงอันเนี้ยมีโอกาสที่จะโดนด้วยแล้วก็มีโอกาสที่จะปิดตัวเพราะว่า
เจ๊ง
เกมของสายป่านพี่ มันเป็นสงครามราคาอย่างที่เขาพูดพูดกันนี่แหละครับพี่คือ
อืมๆ อืม
ใครเอาเงินมาเผาได้มากที่สุดคนนั้นแม่งชนะอ่ามันเหมือนในในหนังซีรีส์ที่ดังๆเนี่ยแหละพี่คือใครใครที่แม่งมีสายป่านยาวที่สุดเอาเป็นพี่นุกกับผมแล้วกันพี่นุกกับผมนะพี่นุเป็นเอ็ม
อือๆ
เค ผมแม่งเป็นสุกี้ตีน้อย พี่นุมีหมื่นล้าน ผมมีพันล้าน พี่ว่าเอามาใส่กันจริงๆใครแพ้
อ๋อตี๋น้อยก็แพ้สิ
หมื่นล้านหมื่นล้านชนะแน่นอน
ใช่
คือคือคือท้ายที่สุดแล้วอ่ะใครเหลือเลือดในตัวเยอะที่สุดคนนั้นรอดพี่
อืม
ใครเหลือเลือดในตัวมากที่สุดคนนั้นรอดใครเลือดหมดตัวก่อนคนนั้นตายพี่เกมมีแค่นี้จริงๆครับและผมแอบคิดนะพี่นุผมแอบคิดความคิดส่วนตัวผมนะแม่งรู้กันเปล่าวะ
อืม
<laughs> หลังบ้านก็คุยกันเปล่าวะ
ทำไมอะ จะบอกว่าจับมือกัน และให้พวกอื่น ๆ ตายให้หมด แล้วก็เหลือกันอยู่ สอง คนเหรอ?
นี่คือสิ่งที่ผมคิดพี่อันนี้ผมพูดในมุมของผมที่ผมเป็นผู้ประกอบการเนาะแล้วผมก็อยู่ในวงการธุรกิจมามาพอสมควรแหละแล้วก็ผมได้เห็นทั้งทั้งหลายหลายมุมทั้งมุมดีมุมไม่ดีมุม dark มุมใต้โต๊ะมุมบนโต๊ะผมเห็นหมดเลยบางคนเนี่ยแม่งจับมือกันสองคนเนี่ยแม่งเพื่อให้ไอ้พวกคนอื่นแม่งตายให้หมดเลยหรือเหลือกันอยู่แค่สองคนจริงพี่ผมมีความเชื่อว่ามันมันมันน่าจะเป็นอย่างนั้น
ถ้าฟังจากที่ติ๊กพูดเนี่ย มันคือ เอ็ม เค สุกี้ เอ่อ เอ็ม เค สุกี้ที่จะออกแบรนด์ลูกอะ คือโบนัสสุกี้เนี่ย สองร้อยเจ็ดสิบหก กับตี๋น้อย สองเจ็ดหก ลัคกี้ สองเจ็ดหก สามคนเนี่ย ถ้าแข่งกันปุ๊บเนี่ย อีบรรดาสายพาน หมาล่า ชาบูเจ้าเล็กเจ้าน้อย ชาบูของใครอะ ของเป็นต่อ ของใครอะ
ครับครับ ครับ
ตายหมด เพราะว่ามันคือมันคือราคาเดียวกัน
ทีนี้ ทีนี้ ถ้าสมมติว่าราคาเดียวกันทุกแบรนด์แม่งราคาเดียวกันหมดเลยลงมาใส่กับ
อืม
สงครามราคาเนี่ยข้อที่หนึ่งเลยนะพี่คนที่มีสายป่านยาวที่สุดแม่งรอดข้อที่สอง branding ใครแข็งแรงที่สุดคนนั้นรอดพี่ผมมีเรื่องหนึ่งอยากเล่าให้พี่นุฟังสั้นๆครับแล้วเรื่องนี้เกิดขึ้นวันนี้เองก่อนที่พี่นุจะติดต่อมาหาผมด้วย
อืม อา ๆเล่าเลย เออ ๆ ๆ ๆ
ผมไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเขาก็จะสาดพวกอาหารเศษอาหารลงไปที่ถนนเนาะพี่
อือ ๆ ๆ
แม่งมันมีนกพิราบอยู่สองตัวพี่
เออ
ตอนแรกมันก็กินเศษอาหารอยู่ดีๆพี่อยู่ดีๆมันทะเลาะกันมันซัดกันนัวปุ๊กปักปุ๊กปักปุ๊กปักเลยพี่แล้วทันใดนั้นนะพี่แม่งไม่ถึงหนึ่งนาทีนกเอี้ยงแม่งบินมากินอาหารสบายใจไม่ต้องมีคู่แข่ง
อือๆ
นี่คือที่ผมจะสื่อพี่ จริงผมถ่ายรูปไว้ด้วยไอ้รูปเนี่ยผมถ่ายเอาไว้ด้วย
อา เธอจะสื่อว่าอะไรบอกเลย
นี่คือสิ่งที่ กำลังจะสื่อว่าหลังบ้านเขาอาจจะคุยกัน เขาอาจจะแกล้งทะเลาะกัน ในวงการธุรกิจทำได้ทุกอย่างพี่ อันนี้มุมผมคนเดียวนะพี่ อ่ะเหมือนโค้กกับเป๊ปซี่เขาซัดกันมานัวตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วทำไมทำไมเป๊ปซี่อ่ะถึงแพ้ไทยถึงถึงแพ้โค้กในไทยรู้ไหมพี่ เพราะเขาไปทะเลาะกับเสริมสุขไง แล้วสุดท้ายเสริมสุขเขาก็ทำเอง
ก็ใช่
แล้วสุดท้ายเสริมสุขเขาก็ปล่อยเอสออกมาไงพี่
ใช่
กลายเป็นว่าอะไรกลายเป็นว่าเป๊ปซี่ต้องหาขนส่งเอง
ถูก
ต้องหาโกดังเอง ต้องเริ่มเหมือนนับหนึ่งเหมือนนับเริ่มต้นศูนย์ใหม่ในประเทศไทย โดยในขณะที่โค้กแม่งไปไกลแล้ว และในขณะที่ทุกอย่างอยู่ในมือเอสหมดเลย ตอนเนี้ยจริง ๆ แล้วอ่ะสิ่งที่ทำให้เป๊ปซี่อยู่ได้ในมุมผมนะ คือ branding พี่ เพราะว่าเมื่อกี้พี่นุถามว่าถ้าเราแบรนด์ถ้าราคาเท่ากันหมด
เออใช่
มันจะตัดสินแค่สองอย่างพี่หนึ่งใครมีสายป่านยาวที่สุดสอง branding ใครแข็งแรงที่สุด
งั้นพี่ถาม คือพี่ไม่ได้รับเงินโฆษณามาจากใครเลยนะ อะ ถามเลย สมมุติว่าพี่เนี่ยเป็นเจ้าของร้านชาบู แล้วขายราคา สองเจ็ดหก เท่ากับตี๋น้อยเท่ากับโบนัสสุกี้
ครับ
ทีนี้เนี่ยวันนี้เขาแข่งกันลดราคากันเนี่ย มีโพรโมชันนี่ ๆ พี่ควรจะไปลดราคาแข่งกับเขาไหม ทั้งที่พี่แค่ มีแค่ร้านเดียวไม่ได้มีหลายสาขาเหมือนเขาอะ แล้วต้นทุนพี่ก็แพง พี่ควรทำยังไงดีอะคะ?
อ๋อ เอาอย่างนี้แล้วกันนะ อันนี้เป็น เป็น เป็นเหมือนตัวผมเป็นเจ้าของร้านสุกี้ที่ได้รับผลกระทบแล้วกันเนาะ ผมจะไม่ไปลงไปแข่งเรื่องราคาพี่
เออ ๆ ๆ ๆ
ผมจะไม่ลงไปสู้เขาเรื่องราคา
อืม
สมมติว่าผมมีทุนอยู่แค่ล้านสองล้านสามล้านเนี่ย ผมสู้ได้เต็มที่เดือนเดียวพี่ สู้เขาไม่ได้หรอก
อือๆ
หนึ่งเสียเงิน
อืม
สองเสียเวลา สามเสียสุขภาพจิต ผมจะหา product ที่ใหม่ๆ ว้าวๆ แล้วก็เอ่อสร้าง value ให้กับ product ตัวใหม่ๆ นั้นนะออกมาเป็น เป็น เป็นโปรโมชั่น เป็นอ่าอะไรที่แบบว่าทั้งสองแบรนด์เนี้ยแม่งไม่มี
เออ พี่ หรือ หรืออย่างที่ตอนนี้เนี่ยพี่เห็น เอ่อ มีสุกี้อันหนึ่งคือ Lucky สุกี้เนี่ย เขาไม่ลดราคาแข่งนะ เขา วันนี้พี่เพิ่งเห็นแคมเพน คือเขาบอกว่ากินกับเขาเนี่ย แล้วเขามีเป็ดย่างให้กินด้วย
ครับ
อะอย่างงี้ก็ถือว่าเขาฉีกตลาดใช่ไหม?
ก็ก็แสดงว่าก็ ใช่ใช่ก็แสดงว่าเขาก็คิดคล้ายกันกับที่ผมคิด คืออย่างนี้พี่ถ้าเอาเงินลงไปเผา เราสู้เขาไม่ได้หรอกพี่ สู้เราหาจุดที่เรามีแต่คนอื่นเขาไม่มีอะแล้วเอาตรงเนี้ย แม่งเอามาเป็นจุดแข็งจุดขาย ยกตัวอย่างเช่นสมมุตินะ อันนี้สมมุติเป็นติต่าง มากินซุกี้ร้านผม ผมอาจจะจัดเทศกาลอ่าโคตรพ่อโคตรแม่งอ่าผลไม้ตามฤดูกาลกินเท่าไหร่ก็ได้ไม่พอเราจะมีถุงให้อีกใบหนึ่งด้วย ให้ใส่กลับบ้าน อ่า
<laughs>
อ่า เพราะว่าเพราะว่าร้านบุฟเฟ่ร้านหาเหวอะไรพวกนี้ห้ามเอากลับบ้านใช่ไหม อ่าแล้วแล้วพี่ดูพี่ดูผลผลิตทางการเกษตรของคนของคนไทยเนี่ยตอนนี้ตกต่ำชิบหาย
ใช่
สมมติอ่ะสมมติแม่ง แม่งสมมติว่าเอาผมแม่งเอาเงาะมาพันกิโล
อืม
หรือเอามังคุดมาพันกิโลมึงกินทั้งมึงกิน มึงกินสุกี้ของกูให้อิ่มหนำสำราญเลยมึงแล้วมึงก็ แดกผลไม้ในร้านกูให้หมดเลยจนกว่ามึงจะอิ่ม อ่าสุดท้ายก่อนกลับบ้านกูจะมีถุงให้มึงคนละใบเลยทุกคนคนละใบมึงยัดเท่าไหร่มึงเอากลับบ้านไปเลย พี่ จริงไหม
กิน
นี่คือสิ่งที่ผมคิดพี่ สมมุติว่า เอ็ม เค แม่งทำอย่างเงี้ย ทำพรุ่งนี้แม่งดังพรุ่งนี้เลยอ่ะเพราะพี่ต้องไม่ลืมกฎอยู่ข้อหนึ่งคือการกินบุฟเฟ่ต์นี่คือเอากลับบ้านไม่ได้เลยนอกจากความอิ่มที่มันอยู่ในท้องแต่นี่เขามีถุงให้กูใส่ด้วยกูใส่เงาะแม่งเต็มเต็มถุงเลยแม่งช่วยกันยัดยัดแล้วมันจะเกิดมันจะเกิดไวรัลมันจะเกิดการถ่ายคลิป มันจะเกิดการ
อาใช่
โปรโมทโฆษณาแบบฟรีๆให้ร้านเราเลยพี่ นี่ไงพี่นุถามว่าเป็นพี่พี่ทำไงผมจะทำแบบนี้
ใช่ เพราะว่าทุกคนก็ต้องเอาผลไม้กลับ
และ
ก็ต้องแอบถ่าย ร คลิปมา แล้วก็แข่งกันทำคอนเทนต์ด้วย
ใช่
เอามา เอามาแข่งกันใน ใน ในออนไลน์กัน โอ้ เป็นไอเดียที่ดี
ใช่อ่านึกมันเป็นทางแก้เกมพี่เพราะเราไม่มีเงินเยอะแยะมากมายมหาศาลไปเผาแข่งกับเขา
อืม
เราไม่มีเงินไปยิงแอดทำการตลาดเยอะแยะเท่าเขาเราใช้มวลชนที่มากินร้านเรานี่แหละพี่เป็นปากเป็นเสียงเป็นกระบอกเสียงให้เราเอง
วันนี้ถ้าเกิดสมมุติว่า เกิดมีคนที่แบบว่าเพิ่งออกจากงานเนี่ย แล้วเขาอยากทำร้านอาหารเนี่ย
ครับ
คุณติ๊กคิดว่า เขาควรจะไปทำร้านชาบูไหม หรือว่า ต ตลาดตรงเนี้ยมันอิ่มตัวแล้ว ไม่ควรจะไปทำ ไปทำอย่างอื่นดีกว่า
ผมเพิ่งถูกสอนมาไม่นานนี้เองเขาบอกว่าตอนนี้นะไม่ต้องคิดทำอะไรใหม่ อ่าไม่ต้องคิดทำอะไรใหม่พี่นุอ่าเขาบอกกับผมมาว่า back to basic คำว่า back to basic ในที่นี้ก็คือเราเนี่ย อ่ะเขามีกะเพราอยู่แล้วเขามีก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วเขามีขนมครกอยู่แล้วในประเทศไทยเนี่ยเขามีขนมจีนอยู่แล้วพี่เราไม่ว่าเราคิดจะทำอะไรเนี่ยมันมีคนทำเราก่อนหมดทุกอย่างแล้วพี่เราแค่เอามาทำดีๆดีกว่าที่เคยมีมาก่อนในเนี้ย
อืม
อันเนี้ยรอด ผมอยากจะ แนะนำอาจารย์ผมคนหนึ่งเขาเขาเขาขายกะเพรา อันนี้อันนี้ไม่ขอเอ่ยชื่อเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีผลกับเขาคือ
อือ ๆ ๆ อือ ๆ ๆ
ทั้งสองคนเนี้ยขายกะเพราทั้งคู่พี่นุ ทั้งสองคนเนี้ยแล้วสองคนนี้เป็นเพื่อนกัน
เออๆ
สองคนนี้เป็นเพื่อนกันกวนเดียวกับพวกผมเนี่ยคนที่หนึ่งนะพี่ ใบใบให้ว่าอยู่แค่แถวลาดพร้าว ปีที่แล้วยอดขายกะเพราอย่างเดียวนะพี่ ยี่สิบสี่ล้านบาท
โอ้โฮ อย่างเยอะ เออ
เออ ส่วนเพื่อนคนที่สองที่อยู่ก๊วนเดียวกันเนี่ย ปีที่แล้วปิดไปประมาณสิบล้านบาท กะเพราอย่างเดียวผ่านออนไลน์ เดลิเวอรี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยพี่ เขาเนี่ยทำของธรรมดาธรรมดาให้มันดูน่ากินให้มันดูพิเศษกว่าคนอื่น เขาเปลี่ยน packaging ในการขนส่ง เดลิเวอรี่ ใหม่จากกล่องโฟมก็เป็นกล่องกระดาษมีลายพิมพ์ เอ่อ มีพิมพ์ลายโลโก้ มีนั่นมีนู่นมีลูกอะไรลงไป คนอื่นขายกะเพราสามสิบห้าสิบ เขาขายเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบ เขาเสือกขายดีกว่าไอ้สามสิบห้าสิบอีก
เออ แสดงว่าการขายราคาถูกก็ไม่ใช่คำตอบว่าจะขายดีนะ เออ
พี่นุผมตอบพี่นุอย่างนี้ครับ
ใช่ไหม
ผมเขียนบทความไปบ่อยๆก็คือ เราไปตลาดเราไม่เคยเจอมืออาชีพเลยนะพี่ ไม่ว่าจะเป็นตลาดนัดหรือตลาดหาเหวอะไรไปก็สมมุติเป็นงานประจำปีพี่เอาเป็นสงกรานต์แล้วกัน พี่ไปดูดิซ้ายขวาพี่อะลูกชิ้นทอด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 หมึกย่าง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 อะแล้วก็อะไรข้าวหน้าข้าวเอ่อข้าวเอ่อข้าวไข่เจียวข้าวไข่เจียวแม่งมึงทำเดิมๆซ้ำๆแล้วมึงก็มาบ่นว่าขายไม่ดีมึงทำเหมือนกันหมดทุกเจ้าเลย มึงพิเศษกว่ากันตรงไหนวะ มึงก็แค่เอาโต๊ะพับมามาตั้งเอาผ้ามาปูแล้วทอดกระทะขาย ถูกไหมพี่ สิ่งที่ผมอยากจะสื่อคือ
ถูก
คนมีตังค์นะพี่ แต่เขาอะยังไม่เจอผลิตภัณฑ์ที่เขาแม่งอยากจะจ่ายเงินจริงๆอะพี่ นึกออกไหมพี่ ก็คือเนี่ยอย่างผมไปเดินตลาดเนี่ยแม่งก็ซ้ำๆเดิมๆเก่าๆ แต่พอไอ้แม่งไอ้เหี้ยแม่งมีร้านซูชิมาเปิดใหม่แม่งไอ้เจ้าเจ้าเก่าขายอยู่สิบบาท ชิ้นละสิบบาทเจ้าใหม่แม่งแต่งตัวร้านมาอย่างดี แม่งแม่งใส่หมวกเชฟ ใส่เสื้อผ้าเชฟแล้วแม่งมีถุงมือใส่ แม่งดูรู้ว่าเป็นมืออาชีพ แม่งขายสิบห้าบาทผมซื้อ พี่นุร้านเหล้าอ่ะมิกเซอร์ขวดห้าสิบบาทยังมีคนนั่งกินอยู่เลยตอนเนี้ย แต่ว่าคนมีตังค์พี่ คนเนี่ยยังมีเงินจับจ่ายใช้สอยอยู่พอสมควร แต่แม่งไม่มีใครแม่งหาของที่เขาจ่ายออกไปแล้วเขารู้สึกคุ้มค่าเลยน้อยมาก
จริง เห็นด้วย เพราะว่าพี่ยังต้องควักกระเป๋าจ่ายค่ากะเพราหมูกรอบจานละ
ครับ
เก้าสิบ บาทเลย ถ้วยนิดเดียวเองอะ แต่อร่อยชิบหาย
อืม
และที่สำคัญคือมันเป็นหมูกรอบ
เออเห็นไหมนี่ไงพี่นุ เอ่อ สัญชาตญาณของมนุษย์ทุกคนเนาะพี่ แม่งมักจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองเสมอ และคำว่าสิ่งที่ดีที่สุดไม่จำเป็นว่าจะต้องแพงหรือถูกไม่เกี่ยว คำว่าสิ่งที่ดีที่สุดคือช่วงเวลานั้น ยกตัวอย่างเช่น พนักงานออฟฟิศเงินเดือน สองหมื่น เนี่ย สิ่งที่ดีที่สุดของเขาก็อาจจะเป็นกะเพราจานละหกสิบบาท ณ เวลานั้นเนาะ ณ เวลานั้น
อือ ๆๆ
หกสิบบาทเขา หกสิบบาทนี้ได้กะเพราเนื้อ ได้ไข่ดาว ได้เต็มเต็มชาม แต่ณวันหนึ่งที่เขาเงินเดือน ห้าหมื่น เขาก็จะกินได้มากขึ้น คนมันจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองณเวลานั้นตามสถานการณ์นั้นตามฐานะในเวลานั้นพี่
ก็ใช่ อยากให้ติ๊กเนี่ยแนะนำคนที่ขายอาหารในเวลานี้ที่บอกว่าตัวเองเนี่ยขายอาหารแล้วขายไม่ดี คุณติ๊กจะแนะนำแม่ค้าพ่อค้ายังไงในช่วงเวลานี้
หนึ่ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผมเจอรู้จักในชีวิตจริงกับหลายๆคนที่ออกมาบ่นตามเพจนั้นเพจนี้ขายไม่ดีขายเงียบนั่นนี่นู่น พี่เชื่อไหมร้านพวกนี้ไม่มีความเป็นมืออาชีพเลยครับ ค่ะ
ยังไง
ผมย้ำเสมอในในบทความผมเองในช่องส่วนตัวผมเองผมพูดเรื่องนี้เสมอคือเรื่องความเป็นมืออาชีพ พี่ร้านบางร้านนะกูเห็นมึงโพสต์จังเลยขายไม่ดีขายไม่ดีนั่นนี่นู่นเงียบออเดอร์ไปไหนหมดผมก็เลยส่องว่าว่าว่าร้านมึงทำยังไงโหไอหนึ่งสกปรกสองแม่งกระโหลกกะลาสามแม่งหน้าตาอาหารก็ไม่น่ากินรูปที่ถ่ายลงก็ไม่น่ากินอันนี้ร้านในออนไลน์นะ ส่วนร้านในชีวิตจริงพี่
อืม
ผมเคยสงสัยนะพี่ว่าไอ้ร้านร้านเนี้ยมันแต่งซะสวยงามเลยมันแต่งซะดูดีเลยทำไมไม่มีคนเลยวะ
เออ
อ่ะผมก็เลยเข้าไปแดกของมันพี่ไอ้ผมเดินเข้าไปถึงในร้านแล้วอ่ะมันยังไม่รู้เลยว่าลูกค้าเข้าร้านมันยังนั่งกดโทรศัพท์อยู่เลย นี่ช็อตแรกนะช็อตที่สองพอมันเห็นผมมันตกใจว่าลูกค้ามาตอนไหนอ่ะผมก็สั่งมันว่าผมจะเอาอันนี้เอานี้เอานี้
อืม
อ่ะและไอ้ระหว่างที่ผมสั่งมันมันก็เสือกแม่งดูซีรีส์ข้างๆข้างเขียงเขียงสับไก่มันด้วย แปลว่ามันฟังออเดอร์จากผมด้วยแล้วมันก็ดูซีรีส์ด้วยสุดท้ายมันก็ทำให้ผมผิดจริงๆ
อืม อืม <laughs>
แล้วสุดท้ายร้านที่ก็เจ๊งจริงๆ อ่ะผมสรุปให้พี่เลยในคำตอบเนี่ยคือ คนขายของอ่ะแม่งเยอะ แต่มืออาชีพจริงๆอ่ะมีไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ พี่
อือฮึ
นี่คือคำตอบพี่ว่าขายอาหารทำธุรกิจอาหารเนี่ยทำยังไงจะรอดทำยังไงถึงจะประสบความสำเร็จ มึงเริ่มจากตัวมึงก่อนว่ามึงเป็นมืออาชีพแค่ไหนบางคนนะพี่ก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งมึงยังไม่รู้เลยว่าต้นทุนแท้จริงเท่าไหร่สักแต่ว่ากะเอา
<laughs>
สักแต่ว่าอ่ะหมูประมาณนี้เนาะเส้นประมาณนี้เนาะตับประมาณนี้ลูกชิ้นสี่ห้าลูกเนาะอ่ะขายหกสิบบาทมึงเคยรู้ป่าวว่าเส้นมึงใส่กี่กรัมไม่รู้ หมูที่มึงใส่กี่กรัมไม่รู้ พอไม่รู้ ต้นทุนที่แท้จริงจะรู้กำไรได้ยังไงจะตั้งราคาขายได้ยังไง คนส่วนใหญ่ไม่มีความเป็นมืออาชีพพี่นี่คือแผลที่ทำให้คนแม่งเจ๊งกันพี่พี่ผมบอกเลยนะพี่คนขายอาหารเนี่ยใครแม่งตกงานมาแม่งเปิด
อือฮึ เออ
YouTube ก็ก็ทำขายได้ไม่รู้จะทำอะไรแม่งก็มาเปิดร้านอาหารได้ ขอแค่มีตังก็เปิดได้จะเอาโต๊ะสีไหนก็เอาได้แต่แม่งความเป็นมืออาชีพไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ผมมั่นใจ
สนุกมาก ไว้พี่รบกวนติ๊กอีกนะ นะ มาคุยกันแล้วก็จะได้
ได้เลย
จะได้ จะได้เป็นประโยชน์กับคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าขายอาหารกันเนาะ ขอบคุณคุณติ๊กนะครับ
ครับ
คุณสิริทัศน์
ครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่ะคุณติ๊กก็จดชื่อเนี่ยฮะหากันเขามีข้อความเขียนในออนไลน์กันนะครับไปติดตามกันได้แล้วก็เราพยายามจะติดต่อคุณติ๊กมาคุยกับเราบ่อยๆนะครับประมาณอาจจะสัปดาห์ละครั้งเพื่อที่จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ประกอบอาชีพเป็นพ่อค้าแม่ค้าต้องยอมรับว่าเดี๋ยวนี้คนมาขายของกันเยอะมากนะครับแต่ว่าความเป็นมืออาชีพเนี่ยมันน้อยอาจจะเป็นเพราะไม่รู้แล้วก็ไม่ศึกษาแล้วก็ไม่ค้นคว้าเพราะฉะนั้นก็อยากจะเตือนว่าไม่ว่าคุณจะทำอาชีพไหนคุณจะต้องเป็นมืออาชีพนะครับเพราะว่าคนที่เป็นมืออาชีพเท่านั้นที่จะเจอคำว่าความสำเร็จวันนี้ไปก่อนนะครับกับรายการถามได้จัญสวัสดีครับ
ต้นอยากไปสมัครงานบริษัทอะต้นอยากมีรถ ต้นอยากมีบ้านหลังใหญ่ๆ อาจจะได้สบายด้วย ขอโทษนะครับคุณลูกค้า
กระจอกยังไม่พอ แถมยังโง่อีกนะเนี่ย ความรักของเราอะ
โอ้ยไอ ต้นไม่อยากอยู่แบบนี้แล้ว ต้นอยากสบายอะไอ